โห หนังอะไรยาวมากเลยพี่พูดกันก็น้อยน้อย จะหลับอยู่แล้วเมื่อกี้
ปอมก็ต้องดูอะไรที่มันมีสาระแบบนี้บ้าง เห็นดูแต่หนังรักอ่ะไม่เห็นมีสาระอะไรเลย
โหก็มันสนุกนี่นะ
อืม ก็นั่น
ทำงานเราก็แบบอยากจะแบบ ดูอะไรที่มันผ่อนคลายบ้างอะพี่
ก็นั่นแหละก็ต้องหัดดูอะไรแบบนี้บ้างไง เออปอม พี่ดูแผนการตลาดของปอมอ่ะที่จะเสนอลูกค้าญี่ปุ่นอ่ะ พี่ว่าลูกค้าไม่น่าจะชอบนะ
อ้าวพี่เห็นตอนไหนอะ
ก็ปอมเปิดคอมทิ้งไว้พี่ก็เลยช่วยดูไง
อ๋อ อันนั้นมัน เป็นแผนของปีที่แล้วอะพี่ ก็มันก็น่าจะโอเคนะคือ ผมคิดว่าผมพอจะรู้ taste คนญี่ปุ่นอะ
เออแต่พี่ว่าน่าจะลองเปลี่ยนดูนะ คือการตลาดญี่ปุ่นอ่ะมันหมุนไว เขาอาจจะไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ก็ได้อ่ะเราไม่ควรจะ play safe อ่ะ
แต่ผมว่าอะไรที่มันดีอยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเปล่า
นี่ปอมไม่เชื่อพี่เหรอ พี่ดีลกับลูกค้าญี่ปุ่นเยอะนะ
ไม่ใช่ไม่เชื่อ แต่ว่าขอผมลองทางนี้ก่อนได้ไหมอะ
เอ้ก็แล้วแต่ละกัน
โอ๊ยไปเถอะพี่
อืม โอเค กินอะไรดี
อะไรก็ได้พี่
อะไรก็ได้คืออะไรอ่ะ
อ๋ออะไรก็ได้
อ่ะ
เอ้าเฮ้ยเป็นมึงเป็นไงบ้าง
เฮ้ยต้น
เออไม่เจอกันนาน
เออไม่เจอนานแต่งตัวไม่เหมือนเดิมแล้ววันนี้
เป็นไง วันนี้อ้วนต้องแบบ นิดนึง
<laughs> มาดูหนังมา
เออเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรก
เหรอ
เออปกติแบบดูแต่หนังโรงใหญ่ๆหนัง
เฮ้ย
mass mass หมดเลย
เฮ้ยหนังเขาดีนะ
เออหนังดี
อืม
เออ
นี่แฟนเราปอม
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ต้น
ครับ
อืมครับ
ปอมเขาเป็น เอ็ม ดี Agency นะ
เป็น เอ็ม ดี โอ้ยอย่างนี้ก็ดีเลยทำงานด้วยกันอิจฉาว่าสายเดียวกัน
ปอมเขาดื้อไม่ฟังผมหรอก แต่เขาก็เก่งอ่ะ ไม่เก่งไม่เป็น เอ็ม ดี ได้หรอกใช่ไหม
ได้แน่นอนอยู่แล้ว
คอยดูนะถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ซื้ออะ
ก็ไม่ได้ดื้อขนาดนั้น
ฮะ
แต่แบบปกติเขาเล่นตลาดแบบนี้กันไง
นี่จะบอกอะไรว่าเนี่ยบางทีต้องฟังเขาไว้บ้างคนในวงการเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเจ้าพ่อ marketing ครั้งหนึ่งเคยแย่งลูกค้าพี่ด้วยนะ
อ๋อ
โคตรเกลียดเลย
นี่ยังยังไม่ลืมเหรอ
ไม่ลืมไม่มีทางลืม
เออ
ได้ข่าว ได้ข่าวว่าลูกค้าแข็งแรงด้วยใช่
เฮ้ย
ไหม
เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ก็เงี้ยแหละแต่เดี๋ยวก็ดี
มันมีคนหนึ่ง